แอบพาเข้ามาดูในอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้เป็นห้องหนังสือของคุณลุงสตีเวนเฮนรี่ เดี๋ยวกลับกล้องเลย ในห้องนี้ก็จะมองเห็นน้ำตก ฝั่งนู้นจะเป็นน้ำตกกับภูเขานะคะ จะได้ยินที่เนี่ย ถ้าเกิดฟังดีๆ เดี๋ยวจะเงียบไปแป๊บหนึ่ง มันจะมีเสียงของน้ำตก กลับมาภายในห้องค่ะ ในห้องนี้จะถูกจัดวางด้วยเฟอร์นิเจอร์อยู่ไม่กี่ชิ้นนะคะ จะมีโต๊ะอยู่2ตัว เก้าอี้นะคะ2ตัว แล้วก็จะมีลักษณะโต๊ะนอน1ตัวเอาไว้นอนฟังเสียงน้ำตก มีภาพวาด คุณลุงเป็นคนชอบรูปภาพ ฉะนั้นก็จะมีทั้งภาพเขียนแล้วก็ภาพถ่ายอยู่ในห้อง ในห้องนี้เป็นห้องทำงานของท่าน เป็นห้องอ่านหนังสือ อยู่บริเวณใต้ถุนทรงไทยนะคะ การจัดวางก็จะเบาๆ สบายๆ แต่คลาสสิก คุณลุงกับแม่เมย์เป็นคนที่ชอบเที่ยวนะคะ เที่ยวรอบโลก ฉะนั้นก็จะมีภาพถ่ายจากหลายๆที่มาเก็บไว้ในบ้านหลังนี้ ในห้องนี้บรรยากาศจะประมาณนี้ค่ะ